ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่13ไร่1งานกับอีก96ตารางวานะครับที่ดินของเราติดถนน2ด้านนะครับด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับเราก็ติดถนนคอนกรีตนะครับและยังได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนคอนกรีตนะครับอยู่ที่100กว่าเมตรเลยนะครับสวยนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับด้านข้างที่เห็นตรงบ้านนะครับเราก็ติดถนนอีกด้านหนึ่งเช่นกันนะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 300,000นะครับ เนี่ยครับของเราก็จะเป็นพื้นที่ที่หว่านข้าวนะครับแล้วก็เนี่ยครับแปลงที่มีน้ำนะครับ แปลงที่มีน้ำเนี่ยเป็นพื้นนาเดิมๆนะครับแต่นี่เขายัง ไม่ได้หว่านข้าวนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะ ปลูกผักบุ้งนะครับปลูกผักบุ้งนะครับเอาไว้เก็บได้เก็บขายนะครับได้ค่ากับข้าวกับปลานะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งตรงออกไปด้านหน้าถนนนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ450เมตรนะครับด้านหน้าถนนนะครับจะเป็นถนนลาดยางนะครับก็คือถนนหมายเลข304 3054นะครับ เนี่ยครับวิ่งออกไปนะครับก็จะเป็นถนนทางหลวงนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปอำเภอศรีประจันนะครับก็อยู่ที่2กิโลกับอีก400เมตรนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับเราออกไปถนนใหญ่หมายเลข340นะครับเข้ามาก็อยู่ที่2กิโลกับอีก400เมตรเช่นกันนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่100กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่101กิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะครับนี่ครับช่วงระหว่างที่เราเข้ามานะครับเนี่ยจะเป็นชุมชนเลยนะครับเพื่อนบ้านเยอะมากนะครับไม่เปลี่ยวนะครับ ของเราน้ำไฟพร้อมเลยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมเพื่อนบ้านเราเยอะแยะเลยนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะนี่นะครับประมาณ ที่เราเห็นแนวต้นไม้เป็นทิวนี่นะนี่ครับนี่ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับ เราตรงไปนี่นะครับเราจะได้หน้ากว้างที่ติดถนนเนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ124เมตรนะครับเนี่ยครับถือว่าสวยเลยนะครับ แล้วก็จากที่นี้นะครับ เราตรงไว้นี่นะครับนะเนี่ยครับตรงไปถึง มันจะเห็นแนวทิวอยู่นะเนี่ยครับตรงลงไปปื้อประมาณ90เมตรนะครับแล้วก็ขยักนิดนึงนะครับนะจะขยักหน่อยนะครับ นี่ครับนี่คือทางเข้ามานะครับเนี่ยเพื่อนบ้านเราเยอะแยะเลยนะครับไม่เปี่ยวนะครับ นี่ครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับจะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับของเราก็จะ มีไฟทางด้วยนะครับกลางคืนนะครับ ก็มีไฟส่องสว่างนะครับ เนี่ยครับเพื่อนบ้านเราเยอะแยะเลยนะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเดินทางง่ายนะครับอยากจะปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับปลูกป่าได้เลยนะครับเพราะว่าแถวนี้นะครับ ที่ดินแถวนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ เราวิ่งมาจากถนนใหญ่เส้น340นะครับมาถึงอำเภอศรีประจันนะครับเข้ามาก็ประมาณ2กิโลกว่านะครับก็ถึงที่ดินแล้วนะครับวิ่งง่ายนะครับมาง่ายนะครับ เนี่ยครับหน้าถนนนะครับเผื่อเราอยากจะปลูกบ้านนะครับเราก็เอาดินจากด้านหลังเลยนะครับเนี่ยทอยมาถมเนี่ยถมให้เต็มเลยนะ เนี่ยครับถมให้เต็มด้านหน้านี่เลยนะครับจะดูกว้างสวยเลยนะครับ เนี่ยด้านหน้าทำเป็นที่ปลูกบ้านอะไรได้นะครับ เนี่ยเข้ามานี่นะครับเนี่ยแม่เพื่อนบ้านเรา ครับส่วนที่หันหน้ามาทางถนนนี่นะครับของเราจะเป็นทางทิศใต้นะเนี่ยครับที่หน้าถนนที่เราหันมาเนี่ยครับจะเป็นทิศใต้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นแปลงที่ดินนะครับ เห็นไหมเหมาะที่จะปลูกบ้านนะครับ ทำโคกหนองนาปลูกป่านะครับเอาไว้พักผ่อนนะครับในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเนี่ยวิ่งมา ดูแลต้นไม้ของเราได้นะครับ นี่นะครับตรงโน้นนะครับที่เดี๋ยวผมย้อนกลับนิดนึงนะครับนะนี่นะครับจากตรงถนนนะครับปึ๊บไปนี่นะนี่ที่เราเห็นนี่ครับประมาณ90แล้วก็ขยักนะครับเห็นไหมเนี่ย จะขยักหน่อยนะครับแล้วก็ตรงไปเนี่ยนะครับ ครับที่ดินของเรานะครับจะลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ FC ดูนะ นี่นะครับประมาณนี้นะนี่นะครับแต่ส่วนที่ขยักตรงนี้นะนี่ครับเนี่ยผมอาจจะไม่ได้วาดนะครับเพราะว่ามันนิดนึงนะครับนี่เนี่ย คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ครับโฉนดของเรานะครับจะเป็น3ใบนะครับก็คือแปลงนี้นะครับที่เป็นแปลง ที่เขา ยังไม่ได้หว่านข้าวนะครับแปลงนี้เนื้อที่จะอยู่ที่1ไร่1งาน98ตารางวานะครับเนี่ยครับจะเป็นโฉนด3ใบนะครับ พอ1ไร่1งานกับอีก98ตารางวานะครับก็จะมีลำรางสาธารณประโยชน์กั้นอยู่นะครับตรงลำรางเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เนี่ยครับนี่คือบริเวณ โดยรอบของเรานะครับ เนี่ยครับเรายังได้หน้ากว้างนะครับที่ติดถนนนะครับยาวมายันนี่เลยนะครับถือว่าหน้ากว้าง เยอะนะครับ100 กว่าเมตรเลยนะครับสวยนะ เนี่ยครับบรรยากาศดีด้วยนะครับแถวนี้นะครับ นี่นะครับเรามา ถึงประมาณนี้นะครับ อันนี้ครับจะมีคันดินอยู่นะนี่ครับ นี่ครับของเราประมาณคันนี้นะนี่ครับแล้วก็จากนี้นะครับผมย้อนกลับไปนี่นะครับย้อนกลับไปด้านแถบโน้นนะครับ ปึ๊บมานี่นะครับก็อยู่ที่ประมาณ124เมตรนะครับ นะครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับก็ตรงไปนี่เลยนะครับส่วนนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นลำรางสาธารณประโยชน์นะครับเนี่ยจะมีน้ำส่งมาให้เราตลอดนะครับนี่เนี่ยตัวนี้จะเป็นสาธารณประโยชน์นะครับเราดึงน้ำเข้า ไปทำนาทำเกษตรได้เลยนะครับ เนี่ยไหมครับพอเราเข้ามานะเนี่ยครับด้านในนี่ก็ยังมี เพื่อนบ้านนะครับเห็นไหมไม่เปี่ยวเลยนะครับ เนี่ยครับแล้วก็จากนี้นะครับเราก็เลี้ยวมาตามนี่นะครับส่วนนี้จะเป็น ลำรางนะครับที่เขาเอาไว้ดึงน้ำดึงอะไรเข้ามานะครับอันนี้เป็นสาธารณประโยชน์เลยนะครับ เนี่ยครับพอหลุดจากแปลง1ไร่1งาน98ตารางวานะครับจะมีลำรางสาธารณประโยชน์อยู่นี่นะครับนะเนี่ยที่เราเห็นนี่ครับนี่คือแปลงที่1นะครับแต่ตัวนี้จะมีลำรางสาธารณประโยชน์กั้นอยู่นะครับ นะครับ พอมาในปุ๊บนะครับส่วนนี้จะเป็นแปลงที่2นะครับ เนี่ยครับแปลงที่2นะครับแปลงนี้เนื้อที่จะอยู่ที่5ไร่3งาน21ตารางวานะครับ นะครับก็คือขายรวมหมดเลยนะนี่ครับแต่ผมแยก ให้ FC ได้เห็นนะครับว่าแปลงที่1นะครับแปลงที่2นะครับแต่แปลงนี้จะมีลำรางขวางอยู่นะครับแต่ถ้าเราอยากจะ ใช้ประโยชน์นะครับ แล้วก็อาจจะถมวางท่ออะไรก็ว่านไปนะครับ หรือว่าเราถมตรงหน้าบ้านนะครับปลูกบ้านก็เพียงพอแล้วนะครับนะปลูกบ้านได้แล้วนะครับเพราะว่าหน้าบ้านค่อนข้าง กว้างนะครับ หรือว่าเราจะมาปลูกบ้านตรงนี้ก็ได้นะครับมุมนี้นะครับอยากจะมีมุมส่วนตัวเอาไว้พักผ่อนนะครับ เนี่ยพอเราเข้ามานะครับอันนี้ก็คน เข้ามาปลูกบ้านแล้วนะครับ นะครับบรรยากาศดีด้วยนะครับน้ำไฟพร้อมเลยนะครับ ครับจากพื้น นานะครับขึ้นมาหาถนนนะครับก็อยู่ที่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ นะครับเราถ้าเราไม่ถมนะครับแล้วก็ดินจากด้านหลังนะครับเนี่ยมาทำเป็นโคกปลูกบ้านอะไรได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับจากถนนนี่นะครับเนี่ยพอมานี่ปุ๊บเนี่ยครับถนนคอนกรีตเลี้ยวไปนี่นะครับของเราก็ตรงมานี่นะครับเนี่ยตรงมานี่นะครับ ครับส่วนถนนนี่นะครับเป็นถนนของเรานะครับที่ทางเจ้าของก็ทำเอาไว้นะครับเนี่ยถนนตัวนี้นะครับเป็นถนนของเรานะครับ เนี่ยกว้างอยู่ประมาณ4 เมตรนะครับที่ทางเจ้าของก็ทำเอาไว้วิ่งนะนี่ครับ เนี่ยครับท่านที่ชอบบรรยากาศ วิวธรรมชาตินะครับ ไม่เปลี่ยวเกินไปนะครับแล้วก็ไม่เสียงดังเกินไปเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับบรรยากาศก็เรียกว่าบรรยากาศกลางๆนะครับเดินทางก็ง่ายนะครับ จากถนนหลักเข้ามาก็2 กิโลกว่าแล้วนะครับ นี่ครับพอมาถึงตรงนี้นะนี่ครับ ครับแปลง5ไร่นะครับแปลง5ไร่เนี่ยจะมีส่วนแหลมออกหน่อยนะครับแหลมก็คือตัวนี้นะครับนี่ตรงนี้โป้งผมนะครับนะนี่ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้เลยเนี่ยครับผมจะถอยนิดนึง นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้จะแหลมออกมานะครับแหลมออกมาคือตัวนี้เลยเนี่ยครับ นี่นะนี่ครับเนี่ยครับก็คือเขาจะแหลมไปนี่นะครับนะเนี่ยแหลมไปนี่นะครับแล้วก็รวม กับเนื้อที่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับแต่เจ้าของก็คือขายรวมหมดเลยนะครับตัวนี้เนื้อที่จะอยู่ที่5ไร่3งาน21ตารางวานะครับ เจ้าของขาย อยู่ที่ไร่ละ 300,000 นะครับท่านใดที่อยากจะชมพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 9158974 นะครับเนี่ยส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ยื่นออกมานะครับก็จะ อยู่ในโฉนดแปลง5ไร่นะครับถนนนี้ก็เป็นของเรานะครับ นี่ครับของเราก็จะมาตามนี้นะครับเห็นไหมครับปลูกป่าทำโคกหนองนาครับได้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ อันนี้ครับส่วนตรงส่วนที่แหลมนะนี่ครับ ส่วนที่แหลมไปถึงตรงโน้นนะครับจะมี เสาเขตเราอยู่นะนี่ครับเนี่ยผมลองซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับเราจะเห็นเสาเขตอยู่นะครับนะเนี่ยครับพอลางๆนะครับ เนี่ยพอตัวนี้มานี่นะนี่ครับพอมานี้นะครับตัวนี้ก็จะมีเสาอยู่นี่นะครับ นี่นะครับนี่คือเสาเขตเราอยู่นี่นะครับ นะพอเสาเขตปุ๊บนะครับ ตัวนี้ก็ ตัดไปนี่เลยนะครับส่วนนี้ไม่ใช่นะของเรานะนี่ครับเนี่ยของเราจะเป็นส่วนที่ ทำนาอยู่ผมย้อนกลับนะครับนี่ไหมนี่คือส่วนที่แหลมนะครับ เนี่ยพอแหลมปุ๊บนะครับเนี่ยของเราก็มาตามนี่นะครับ ส่วนนี้จะเป็นที่ดินนะครับ เนี่ยของเราก็ตัด มานี่เลยนี่ครับ เนี่ยส่วนนี้ที่เป็นนาข้าวอยู่นะครับก็จะเป็นแปลงที่ดินนะครับส่วนนี้นะครับแปลงนี้จะเนื้อที่อยู่ที่6ไร่กับอีก77ตารางวานะครับ นะครับถนนของทางเจ้าของเขานะครับเขาก็ทำ ต่อมาอีกนะครับเนี่ยมาถึงนี่เลยนะครับ เนี่ยเป็นถนนของเรานะครับ นี่ครับ พอจากตรงนี้นะครับนะส่วนที่ยื่นออกมานะครับ จากตัวนี้นะครับนะ เนี่ยตรงไปนี่ฟื้ไปนู่นเลยถึงช่วงท้ายนะครับ ก็จะไปต่ออีกประมาณ130เมตรนะครับ130เมตรเลยนะครับ นี่ครับส่วนด้านท้ายนะครับ ถ้าเราอยากจะปลูกบ้านนะครับเนี่ยเอาดินจากด้านหลังนะครับทอยไป ถมตรงด้านหน้าที่ติดถนนคอนกรีตนะครับนะถมให้ใหญ่ๆเลยนะครับที่สวยนะครับมุมนี้ก็เหลือพื้นที่เอาไว้เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรได้นะครับเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งช่วงเมษาพฤษภานะครับช่วงหน้าแล้งนะครับ ด้านข้างเราเขาก็เตรียมตัวที่จะ หว่านข้าวแล้วนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศดีนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากจะเอาไว้ปลูกป่าทำโคกหนองนานะครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินดูช่วงท้ายนะครับ นี่นะครับส่วนนี้คือช่วงด้านท้ายนะครับเสาเขตเราอยู่ตรงนี้นะนี่ครับ แล้วก็จากที่นี่ครับผมย้อนกลับขึ้นไปนี่นะครับ นี่ครับปึ๊บไปนี่เลยนะครับ ครับความลึกนะครับความลึกจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับ ลึกไปถึงนู่นเลยนะครับจากถนนคอนกรีตนะครับเนี่ยมาถึงนี่เลยนะนะครับจะลึกอยู่ประมาณ220 เมตรนะครับเนี่ยครับฟืบมานี่เลยนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายจากตัวนี้นะครับ ไปถึง หลักหมุดด้านแถบนั้นนะครับ ด้านท้ายจะกว้างอยู่ประมาณ65เมตรนะครับด้านท้ายจะเริ่มแคบลงมาหน่อยนะครับ ด้านท้ายจะอยู่ที่65นะครับ หรือว่าเราซื้อแล้วนะครับ เรายังไม่ทำประโยชน์อะไรนะครับ เราก็ให้คนเขาเช่าทำนานะครับ เพราะว่าแถวนี้นะครับที่ผมลองถามดูนะครับเขาว่าทำนา ได้ตลอดนะครับ เพราะว่ามีน้ำนะครับ มีน้ำคลองส่งนะครับ ที่เขาส่งมาให้นะครับ นี่ครับแล้วดินแถวนี้ค่อนข้างดีนะครับ หรือว่าเราจะซื้อเก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ ในอนาคตนะครับ ก็เหมาะนะครับ ท่านใดชอบนะครับ อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับ ก็มาดูก็ต่อรองกันไปนะครับ ต่อรองกับทางเจ้าของไปนะครับ เนี่ยส่วนด้านท้ายนะครับ เนี่ยขุดดินนะครับ เอาไปถมโคกด้านหน้าบ้านนะครับ ก็ได้นะครับเนี่ยก็ตัวนี้ก็เป็นที่เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรไปก็ได้นะครับ ครับนี่นะครับ นี่คือเสาเขตเรานะครับ นี่ครับ แล้วก็จากนี้ผมย้อนกลับนะ เนี่ยครับปึ๊บไปนี่เลยนะครับจากนี้นะครับมาถึงผมอยู่ที่65นะครับเนี่ยพอเราไปตัวนี้นะครับ เนี่ยจากนี้นะครับที่เราเห็นต้นไม้นะเนี่ยครับมันจะขยักหน่อยนะครับ ครับตัวนี้จะลึกไปอยู่ประมาณ130เมตรนะครับพอ130นะครับแล้วก็ขยักหน่อยนะครับ แล้วก็ไปหาด้านถนนเลยนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์นะครับ ก็ฝากที่ดินแปลงเนื้อที่ 13 ไร่ 1 งานกับอีก 96 ตารางวาด้วยนะครับ ของเราอยู่ที่ตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ผมและทีมงานนะครับ ก็ bye bye ขอบคุณทุกท่านครับ